ตำนาน ผีแม่หม้าย ก่อนดูอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ ทุกคนเคยอาจได้ยินตำนานผีแม่หม้ายกันมาบ้างแล้ว เพราะมีตำนานเรื่องเล่าทั้งในอดีตและปัจจุบัน มีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับผีแม่หม้ายอยู่ตลอด วันนี้จะมาเล่าถึงตำนานและความเชื่อเกี่ยวกับผีแม่หม้ายให้ทุกคนฟังสั้นๆนะคะ ผีแม่หม้าย ทุกครั้งที่มีการเสียชีวิตแบบผิดปกติ มักจะเป็นเรื่องของผีแม่หม้าย เป็นเรื่องเล่าที่มีการเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน ตำนานเรื่องนี้คือ การที่ผีแม่หม้ายมาเอาชีวิตผู้ชายหนุ่มในหมู่บ้าน แปลกที่เรื่องผีแม่หม้ายมักจะเกิดขึ้นทางภาคอีสาน เป็นความลึกลับที่มักเกิดขึ้นตามหมู่บ้านชนบท มักจะพบว่าผู้ชายในหมู่บ้านที่ตาย มักจะมีอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปี การเสียชีวิตที่ปกติอย่างต่อเนื่อง โดยส่วนใหญ่จะมีอาการไหลตายนั่นก็คือ นอนหลับในตอนกลางคืน ตื่นเช้ามาชายหนุ่มเหล่านั้นก็จะไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลย เรียกว่าอาการไหลตาย โดยเชื่อกันว่าผีแม่หม้ายมาเอาวิญญาณชายหนุ่มเหล่านี้ไป วิธีการที่จะแก้ไขไม่ให้ผีแม่หม้ายมาเอาตัวชายหนุ่มไป ก็มีการนำป้ายมาแขวนไว้ที่หน้าบ้าน เขียนว่าบ้านนี้มีแต่ผู้หญิง หรือนำปลัดขิกมาห้อยไว้ที่หน้าบ้าน เมื่อผีแม่หม้ายมาเห็นปลัดขิก จะเอาปลัดขิกไปแทน โดยเจ้าของบ้านก็จะไม่เสียชีวิตอีก และอีกหนึ่งวิธีก็คือ การนำเอาเสื้อสีแดงมาแขวนไว้ที่หน้าบ้าน ถือว่าหากผีแม่หม้ายมาอยู่ที่บ้านใคร และเห็นเสื้อสีแดงแขวนอยู่ แสดงว่าบ้านหลังนั้นไม่มีผู้ชาย ผีแม่หม้ายก็จะไม่เอาชีวิตคนในบ้าน เสื้อสีแดงที่เอามาแขวนจะต้องเป็นเสื้อใหม่ ถ้าเป็นเสื้อเก่าที่ใช้แล้ว จะหลอกผีแม่หม้ายไม่ได้ อีกวิธีป้องกันคือ ให้ผู้ชายทาเล็บ ผีแม่หม้ายจะไม่มาเอาชีวิต เพราะว่าเข้าใจว่าชายหนุ่มที่ทาเล็บนั้นไม่ใช่ผู้ชาย แต่เป็นสาวประเภทสอง การทำแบบนี้จะทำให้เกิดความสบายใจ แต่การเกิดแก่เจ็บตายมักเป็นเรื่องธรรมดาที่คนเราจะได้พบเจอ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตำนานผีแม่หม้าย หมู่บ้านของทุกคนเคยมีตำนานเกี่ยวกับเรื่องนี้กันไหมคะ ถ้ามีช่วยมาเล่าแชร์ประสบการณ์ใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องต่อๆไป เพื่อนๆ อยากฟังเกี่ยวกับตำนานผีเรื่องอะไร ช่วยคอมเมนต์บอกกันมาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะคะ